สวัสดีชาวเกษตรมือใหม่ทุกๆท่านครับมื้อนี้ก็สิมารีวิว สวนหวายนะครับ สวนหวายนี่ก็ ปลูกได้แล้วประมาณ4ปีครับ ต้นก็สิประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัดขายหลายเทื่อแล้วครับนี่ มีเท่าใดก็บ่พอครับเอาไปตลาดนี่ บ่เคยเหลือกลับมาเลยครับ ขายดีแฮงครับ ว่ามีแผนสิปลูกเพิ่มอยู่ครับ เพราะว่ามันบ่ <coughs> มันบ่พอ ต่อความต้องการของตลาดนะครับเนาะ ไป10มัดก็เบิด10มัด ไป20มัดก็เบิด20มัด อันนี้มันก็ใหญ่บ่ทันนะครับเนาะ เพราะว่าคนต้องการหลายครับ บางคนก็นำมาฮอดสวนนี่ครับว่าตัดให้แหน่ตัดให้แหน่เพราะว่า ผมก็เพิ่งตัดไปเมื่อวานนี้ เพิ่นก็มาตัดอีกแหน่ตัดอีกแหน่ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับเนาะ ไผมีหวายนี่ถือว่าดีนะครับเนาะขายบ่ยากเลยครับ เอาไปตลาดนี่จะได้กระเบิดครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็เพิ่งตัดไปแล้วครับนี่ เพิ่งตัดไปขายได้แล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ต้นงามๆเลยครับ เพิ่นนี่ก็ปลูกบ่ยากหรอกครับ อันนี้ผมปลูกถิ่มไว้บ่ค่อยได้ดูแลปานใดเด้อครับนี่ แต่เพิ่นก็ยัง เจริญเติบโตได้ดีครับ นี่ครับตอที่ตัดไปครับ อวบๆใหญ่ๆเลยครับนี่ คนบ่ค่อยเฮ็ดครับบ่ค่อยปลูกหวายครับเบิดบ้านมีแต่ผมนี่แหละครับ แต่มีแต่คนต้องการครับ แต่ว่าคนปลูกน้อย อันนี้ก็ปลูกบ่ค่อยหลายครับ ว่ามีแผนสิปลูกเพิ่มอยู่ครับ เพราะว่ามันบ่พอต่อความต้องการเนาะครับของตลาด นะครับก็สิประมาณนี้นะครับ ต้นนี้เพิ่นก็สิงามแน่ต้นนี้ สำหรับ EP นี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ